สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทอดกุ้ยช่ายตาแมวนะครับ จากในซีลที่เราจะส่งไปลักษณะนี้แช่เย็นนะครับ วิธีอุ่นง่ายๆ เพียงตั้งกระทะน้ำมันลึกให้น้ำมันร้อนนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนเสร็จแล้ว เราจะตัดซีล แต่ก่อนที่จะตัดซีลเราจะต้องมีถุงมือนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ถุงมือเพื่อความสะอาดและป้องกันรวมถึงกรรไกรนะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่ถุงมือนะครับ น้ำมันตั้งแล้ว เสร็จแล้วก็ตัดซองเปิดได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วแยกน้ำจิ้มออกมานะฮะ อย่าเอาน้ำจิ้มเทไปทอดนะ แยกน้ำจิ้มออกมา เสร็จแล้วเตรียมกุ้ยช่าย แยกเป็นชิ้นๆนะครับ อ่า อันนี้กุ้ยช่ายแยกเป็นชิ้นๆเห็นไหมฮะ จะแยกเป็นนี้แล้วเรียบร้อย แล้วเราก็เร่งไฟที่เปิดไว้ให้ร้อนนะครับ เร่งไฟให้ร้อนสุดเลยนะครับ พอไฟร้อนๆน้ำมันร้อนเรียบร้อย เตรียมเอากุ้ยช่ายลงไปทอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ น้ำมันจะเดือด กุ้ยช่ายจะฟู เราก็คนคนคนกุ้ยช่ายไปสักนิดนึง เวลาทอดนะครับ ใช้เวลาทอดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ โดยที่เราสามารถคนกุ้ยช่ายพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ได้นะครับ ทอดกุ้ยช่ายไปนิดนึงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีให้กุ้ยช่ายกรอบแห้งและฟูนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะเป็นยังไง อ่า เห็นไหมครับ กุ้ยช่ายเริ่มฟูเริ่มกรอบแล้ว ทอดต่อไปอีกนิดนึงนะครับ อ่า คราวนี้เราจะตักกุ้ยช่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ กุ้ยช่ายจะกรอบฟูแล้ว สีสวยงาม ที่สำคัญอย่าลืมปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สให้เรียบร้อย แล้วสะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำมันให้เรียบร้อย เราจะได้กุ้ยช่ายที่กรอบฟูเห็นไหมครับ หลังจากนี้เราก็ไปเทใส่ถาด เตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลย คุณจะได้กุ้ยช่ายตาแมวที่กรอบฟูนุ่มอร่อย เหมือนไปตาแมวไปทอดให้ทานเองที่บ้าน ขอบคุณครับ